สวัสดีครับวันนี้นะครับผมอ๊อกโต้นะครับจะมารีวิวทุเรียนครับไม่ใช่ทุเรียนแบบธรรมดานะครับทีนี้ผมเดินไปตลาดนะครับแล้วผมดันเจอทุเรียน20 บาท เหมาะสำหรับคนงบน้อยนะครับดูกันเลย กินออกเลยนะครับอันนี้เป็นทุเรียนหมอนทองนะครับ โอ้โหกินหึงแต่ก็หอมนะครับ น่ากินมากอุ้ยเจ็บนี่แบบบางคนลดความอ้วนอยู่ใช่ไหมครับแล้วแบบอยากกินทุเรียนแบบน้อยๆแล้วก็ซื้อแบบนี้มาได้นะครับไม่ต้องซื้อลูกใหญ่มาด้านหน้าดูโอ้โหเยอะมากเลยนี่ยังไม่รวมเม็ดนะครับเนี่ย กินก็หอมนะ หวานอร่อยเหมือนทุเรียนลูกใหญ่เลยนะครับสักคำอร่อยนะครับอร่อยราคาถูกแต่ไม่รู้ว่าจะอิ่มหรือเปล่านะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบายกินทุเรียนแหละ